สามเหรียญใช่ไหม โอ้อย่างนี้นี่เองต้องดูตรงนี้โอ้ผมเลยไม่เป็นไม่เคยเล่นเกมแบบนี้ทุกคน โอ้มีคนมารอซื้อเต็มเลยสวัสดีครับผมลบแท็กโอเค ต้องทอนใช่ไหม โอเคครับผม แล้วคนนี้ก็ มาลบแท็ก โอเคแล้วก็ หนึ่งสองสาม แล้วก็ห้าสิบนี่ไงโอ้ <laughs> อย่างนี้นี่เอง ลบแท็กออกโอเคเรียบร้อย จ่ายตังค์มาซะดีทำน้อย เจ็ดแปดเก้าโอเค ลบแท็กออกกัน มาเก็บตังค์ครับผม จ่ายตังค์มาก่อนเลยตอนนี้เราต้องคืนเข้าไปประมาณสิบเนาะสิบเก้า โอเค ห้า หกเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ห้าสิบสตางค์ อนุมัติครับผม โอ้เอาสองตัวเลยเหรอ โอเคเอาตังค์มา ตอนนี้ต้องคืนประมาณสามสิบเอ็ดเหรียญได้ แล้วก็หนึ่ง อนุมัติครับผม เอาตังค์ อ๋อต้องทอนสิบหกใช่ไหมยี่สิบสี่เหรอได้สิบหก อ๋ออีกประมาณห้าสิบแล้วถูกแล้วบ้าปะเนี่ย โอเค สามตัวเลยเหรอ ลูกค้าแนวเยอะนะเนี่ย เอาตังค์ครับผมมาก็เฮ้ยต้องทอนประมาณสี่สิบสองเหรียญเหรอ อ่าไปสี่สิบ เจ็ดสี่สอง แล้วก็อีกห้าสิบโอเค อนุมัติครับผม โอ้โหซื้อแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเนี่ย ลบแท็กออกลบแท็กออก โอเคแล้วก็เก็บตังค์ทอนประมาณยี่สิบห้าจุด หนึ่งสองสาม ห้าสิบโอเคไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Factory Outlet Simulator นั่นเองนะครับเอาละเริ่มแรกเรามาทำอะไรกันเด้อสร้างสัญลักษณ์ของคุณ Factory Java โอเค เปิดไฟ เปิดสวิตช์จากโรงงาน ยังไงวะเราเข้ามาในนี้เหรอ อ่ายังไงยังไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม อ่าตรงนี้ใช่ไหม เปิด โอเคครับผม ทีนี้ยังไงต่อ วางเครื่องบนพื้นเหรอ อ๋ออันนี้ใช่ไหม อุ้ยอันบะไหลอันใหญ่เริ่มเทิมเลยอะทุกคน อ่า เครื่องผมจะไว้ตรงไหนดีวะ เอาวางเลยแล้วกันโอเคยังไงต่อทีนี้ ซื้อวัตถุดิบคอมพิวเตอร์ช้อปปิ้งรออ๋อ material โอเค เห็นรอ material นี่ไงอ๋ออยู่ตรงนี้ ผมหาไม่เจอแท่นอยู่ตรงนี้แล้วก็ไว้ มาตรงนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ไงผลิต ซื้อชั้นวางเสื้อยืดอ๋อคอมพิวเตอร์ช้อปปิ้งไหนวะ small T-shirt rack อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ โอเคนึกว่ามันเลื่อนขึ้นไม่ได้มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ป่ะ อ่าแล้วก็วาง วางชั้นวางเสื้อยืดอ๋อตรงนี้ โอเค แล้วยังไงต่อทีนี้ ใส่เสื้อยืดของคุณบนชั้นวางกดคลิกซ้าย แล้วไหนเสื้อผมวะผมทำมาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันยุดใส่วะ โอเค นี่ไงต่อเราสั่งของใช่ไหมนี่ไง แล้วก็นี้ โอเคยืนยันสินค้าเราทำเสื้อยืดโอเคทำเสื้อยืดใช่ไหม ผลิต ไอ้ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้ทุกคนคงจำได้ใช่ไหมผมเอาเครื่องผลิตเสื้อผ้าเนี่ยมาใส่ตรง เนี่ย ตรงนี้เนี่ย จำเลยจำฝาจำฝาโรงงานผมเลยมันทำให้แบบเสื้อเนี่ยมันติดบั๊กแล้วมันอยู่ในข้างในฝานี่ไงกำแพงไง ผมเลยหยิบมันไม่ได้ โอเควาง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 ก่อนเฮ้ยวางโอเควางโอเคเรียบร้อยช้อปปิ้ง ซื้อที่วางเสื้อผ้า นี่ไง เนี่ยมันบั๊กนี่เองอ่ะทุกคนไปมานี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ดีเหมือนกันอ่ะวางไว้ตรงนี้ไป เอาที่วางเสื้อผ้ามา ตรงนี้ อืม โอเคจากนั้นก็หยิบมานี่ โอ้อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย โอเคเรียบร้อย ไปไงต่อ สร้างและบันทึกเสื้อยืดดีไซน์ของคุณเองคอมพิวเตอร์ My Outlet Design โอเคตั้งชื่อการออกแบบของและบันทึกยังไงตั้งชื่อ ก็ต้องเป็นชื่อใจว่าเวอยู่แล้วใจว่าเว ชื่อใจว่าเวครับผม โอเคทำไงต่อดูตัวอย่างไหม อ้าววัดดักเกยทำไมทำไมทำไมไม่เห็นเป็นชื่อผมเลยวะฮะ มันไม่เห็นเป็นชื่อผมนี่ไง แต่รักบ้าบออะไรเนี่ยอัพโหลดรูปภาพดีไหม ไม่มีอัพโหลดรูปภาพด้วย อ๋อมันอยู่ตรงนี้เอง นี่เราหยิบมาได้ใช่ไหมเนี่ย ไปตรงที่ชั้นวางของใช่ไหม โอเค วางไว้ตรงนี้ โอเค ตั้งราคา มาที่คอมพิวเตอร์ ตอนนี้คุณพร้อมแล้ว เปิดร้านของคุณ คลิกที่ป้าย Open Close it บริเวณทางเข้า โอเค โอเค เปิดแล้ว ขายสินค้า เมื่อชำระเงินให้นำแท็กความปลอดภัยออกแล้วรับเงิน ดูที่การใส่ ไม่ใช่การขายเสื้อครั้งแรกจะเป็นไง อย่างนี้เหรอ พอรับเงินแล้วไง ทอนเท่าไหร่วะ อ๋อ โอเค โอ้ อย่างนี้นี่เองต้องดูตรงนี้ โอ้ ผมเลยไม่เป็น ไม่เคยเล่นเกมแบบนี้ทุกคน รับออเดอร์ขายส่งคอมพิวเตอร์ My Outlet อ่า Wholesale ไง ตรงนี้ แล้วก็คำสั่งซื้อมาจากทั่วทุกมุมโลก <laughs> จริงเหรอเนี่ย คุณสามารถเลือกคำสั่งซื้อที่เหมาะกับคุณที่สุดได้ เอาสีส้มแล้วกัน โอเค ไงต่อทีนี้ สำรวจบริเวณท่าเรือและเสร็จสิ้นการฝึกสอน คุณสามารถส่งคำสั่งซื้อได้ที่นี่ หลังจากบทจบบทช่วยสอน โอเค ท่าเรือไกลขนาดนี้เลยเหรอ ต้องขับรถไปไหมเนี่ยฮะไปเราไปรับของกันครับผม ไปดูมุมกล้องอย่างนี้เลยวะ วิ่งเลยครับผม ดีใจดีใจมากที่ได้ขายทั่วโลกเลย เอาขึ้นไปไม่ได้เหรอ แล้วผมทำอะไรวะ อ๋อ สามร้อยแปดสิบตัวใช่ไหม ผมจะเสลอมาตรงนี้ทำไม อ๋อ มันให้ผมผลิตเสื้อนี่หว่าใช่ไหม ขับรถกลับบ้านดีกว่า โอ้ โอ้แม่เจ้า อ่า ไม่เป็น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รถผมมันเทพอยู่แล้ว โอ้ย มีคนรอมันซื้อเสื้อเต็มเลย อย่าเพิ่งพวกมึง อยู่ตรงนั้นแหละ ผลิตเสื้อก่อน อ่า อะไรวะที่เราออกแบบนี่ไง วัตถุดิบไม่เพียงพออ่ะ เอ้ย อ๋อวัตถุดิบจะถูกเพิ่มเข้าในสต็อกอัตโนมัติหลังจากการสั่งซื้อ blue T-shirt เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมดูก่อนผมดูก่อน blue T-shirt มันขายอะไรบ้าง blue T-shirt ใช่ไหม มันต้องการอ่า colored thread แล้วก็ fabric colored fabric colored อ่า colored พูดยังไงก็ไม่ถูก ตังค์ไม่พอเว้ย blue T-shirt ใช่ไหมโอ้คูณสิบเลยเงินไม่เพียงพอ โอ้มีคนมารอซื้อเต็มเลยสวัสดีครับผม ลบ tag โอเคอ้าวสแกนอนุมัติเลย โอ้นี่ไง เอาเงินก่อน โอ้ย ต้องทอนใช่ไหม โอเคครับผม มาขอบคุณมากครับผม แล้วคนนี้ก็เอาลบ tag โอเคเอาเอาตังค์ทอนเท่าไหร่วะ ทอนยี่สิบสามเลยเหรอ นี่ หนึ่งสองสาม อนุมัติ เอาก็ยี่สิบสามไม่ใช่เหรอ อืม ต้องเปลี่ยน อ๋อ ยี่สิบสามจุดห้าสิบ อันนี้ยี่สิบห้าโอเค แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ห้าสิบ นี่ไง โอ้ <laughs> อย่างนี้นี่เอง โอ้ นึกว่ามันทำยังไงอะเออ ลบ tag ออก โอเค เรียบร้อย จ่ายตังค์มาซะดีทำน้อย แล้วตอนนี้เราก็ต้องคืนเขาประมาณเก้าเหรียญนะครับผม เอาไป เอาไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแค่หกเหรียญเองเหรอ เจ็ด แปด เก้า โอเค โอเค ผมได้เงินมาเยอะแล้วตอนนี้ ลบ tag ออกแล้ว มา เก็บตังค์ครับผม จ่ายตังค์มาก่อนเลย ตอนนี้เราต้องคืนเข้าไปประมาณสิบเนาะสิบเก้า โอเค ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ห้าสิบสตางค์ อนุมัติครับผม โอ้เอาสองตัวเลยเหรอ โอเค เอาตังค์มา ตอนนี้ต้องคืนประมาณสามสิบเอ็ดเหรียญ ได้ แล้วก็หนึ่ง อนุมัติครับผม เอาตังค์ อ๋อ ต้องทอนสิบหกใช่ไหม แล้วก็ เฮ้ย เท่าไหร่วะ เดี๋ยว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  อืม ยี่สิบสี่เหรอ ใช่สิบหก อ๋อ อีกประมาณห้าสิบนี่ แล้วถูกแล้ว บ้าปะเนี่ย โอเค สามตัวเลยเหรอ ลูกค้าแนวเยอะนะเนี่ย เอาตังค์ครับผม มาก็ เฮ้ย ต้องทอนประมาณสี่สิบสองเหรียญเหรอ อ่าเอาไปสี่สิบ เจ็ดสี่สอง แล้วก็อีกห้าสิบโอเค อนุมัติครับผม โอ้โห ซื้อแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเนี่ย ลบ tag ออก ลบ tag ออก โอเค แล้วก็เก็บตังค์ทอนประมาณยี่สิบห้าจุด สิบ ห้าจุดห้าสิบใช่ไหม ไอ้นี่มันไกลแล้วนี่หว่าตังค์ปัจจุบันผมอ่า ลบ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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยี่สิบเนาะ ยี่สิบ หนึ่งสองสาม ห้าสิบโอเคไป เดี๋ยวขอไปเสื้อก่อนครับผมแป๊บนึง คุณลูกค้าอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมืดอย่างงี้มากลางคืนแล้วเราเปิดไฟตรงไหนวะ ไฟมีเปิดเลยเหรอ เออนี่ไง นี่ เก็บตังค์อ่าแปดเหรียญพอลูกค้าประมาณแปดเหรียญ หกเจ็ดแปดอนุมัติ โอเค เอาเงินมานี้ขอให้ประมาณหนึ่งเหรียญ อนุมัติ โอ้นี่มันพระเอกอะไรวะเฮ้ยเหมือนจอห์นซีน่าเลยแต่ว่าไม่ใช่ป่ะ อ่ะ ถอนตังค์ให้ โอเคเรียบร้อย อ่ะคุณผู้หญิงคนนี้ ต้องถอนตังค์เท่าไหร่วะ สิบสี่จุดห้าสิบเหรียญเหรอสิบสี่เหรียญจุดห้าสิบสตางค์ใช่ไหม ไม่รู้ผมเรียกถูกเปล่าวะสตงสตางค์เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ โอเคครับผม เออว่ะหมดลูกค้าแล้วเดี๋ยวผมขอเอาเสื้อผมไป เก็บไป ขึ้นบนรถก่อน โอเค ยังไม่หมดนะเนี่ย ดูว่าได้กี่ตัวปะ โอ้ยผมต้องซื้อไอ้หมอนี่ไว้เยอะเลยนะเนี่ยตรงนี้ Colored Thread แล้วก็ Colored Fabric จะหมดแล้วมั้ง ยัน โอเคตังค์ผมเหลือนิดเดียวเอง ผลิตต่อครับผม โอ้ใช้ตังค์ในการผลิตด้วย ต้องเอารถไปส่งอีกนะเนี่ย วิ่งเลยวิ่งเลยออเดอร์มาเพียบออเดอร์มาเพียบเราต้องรีบซะละ ไป วิ่ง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  วิ่ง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  เฮ้ย เดี๋ยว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  มาอยู่ล่างนี้ได้ไงวะ มันไม่ไม่หายเหรอ ไม่หายเหรอวะ ดี ส่งของกัน ไม่ใช่โอ้ยจะ อะไรวะเนี่ยอะ นี่แหละ ทำไมเวลาผ่านไปเร็วจังเลยวะ โอ้ผมทำงานจนดึกเลยทุกคน จนมั่วหมดเลยตอนนี้ โอ้ย จะพังแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอเค เปิดกระโปรงรถกัน หยิบ นี่ วาง โอ้ได้แค่สิบเอง กว่าจะได้นี่นานนะเนี่ย แค่สามสิบเอง โอ้กูจะถึงสามร้อยแปดสิบ โอ้ เนี่ยทางออก ติดอะไรวะถามจริงฮะ โอ้ไม่ใช่ นี่ไง ไปกลับกัน ป่านนี้ลูกค้าคงรอผมซื้อแย่แย่แน่เลย <laughs> ปัง ลงจากรถมา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอ ต้องซื้อ ต้องซื้อเพิ่มแล้วเหรอมั้งเนี่ย อืมไหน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  ก็มาเรียว แมชชีน สองร้อยเลยเหรอ มันไม่เพียงพอ โอ้ ชิบหายแล้วสิ โอ้ เงินผลิตไม่เพียงพอ โอ้ยผมต้องมาขายของเนี่ย โอ้ ชิบหายแล้วสิ ผมไม่มีของอ่ะทุกคนทำไงดี เสื้อผมขายหมดแล้วทำไงดีวะ เรายกเลิกดีไหม เรามายกเลิกออเดอร์ได้แบบได้เปล่าวะ สามร้อยมันหนักเกินไปไหมเนี่ย โอ้ เราไม่มีตังค์ผลิตทำไงดีวะ ตอนนี้เงินในสต็อกไม่มีเลยอะ ผลิตค่าใช้จ่ายมันก็ต้องระดับสิบเลยนะ โอ้ แต่ผมทำยังไงดีวะ ขายอะไรบางส่วนไปเปล่า ผมมีหุ้นไหม ในแบงก์ก็ยังไม่มี อืม พลาดแล้วไงเนี้ย บอร์ด ผมอยู่อันดับที่สามสิบอ่ะ สุดตังโอ้ยเลยถ้วย พลาดแล้วพลาดแล้วคลิปนี้ผมพลาดแล้วพลาดแล้วครับผมคลิปนี้ผมพลาดแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผม <laughs> อี พี ต่อไปครับผม